เอ้ย ได้เวลาทำงานแล้ว โอเค ทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะทุกคน โอเคในคลิปนี้ทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราใช้ชีวิตเป็นตัวเล็กใน Minecraft มันจะเป็นยังไงทุกคนนะ ซึ่งบอกเลยทุกคนนะคลิปนี้ไม่มี mod ไม่มี add-on ไม่มี Data Pack โอเคงั้นเราไปกันเลยทุกคนนะ โอเค ซึ่งคำสั่งก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนะ เฮ้ย คือแบบเราตัวเล็กมากทุกคนนะ ผึ้งยังตัวใหญ่กว่าเราอะทุกคน ลองคิดดูดิ เห็นไหม แบบตัวเล็กมากทุกคน มานอกเรื่องแล้วทุกคน เรามาตัดไม้ก่อนดีกว่าทุกคนนะ รู้สึกว่าเราก็ต้องใช้ไม้ทุกคนนะ ในการอะไรอะ ดำรงชีวิตอะไรประมาณนั้นทุกคนนะ อุ๊ย อะไรเราพูดอะไรนะ โอเค ช่างมันทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไม้ไปเรื่อยๆเลยทุกคนนะ เฮ้ย น้องหมา อุ๊ย ทำไมหมาเป็นสีแบบเนี้ย ไปตกโคลนมาเหรอลูก ไปตกโคลนมาเหรอ อุ๊ย คือแบบตัวเล็กกว่าหมาอีกอะทุกคน โอ้ ตัวเล็กกว่าหมาอีก โอเค ช่างมันทุกคนนะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็มีถ้ำพอดี อุ๊ย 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 เกือบทุกคน เกือบตกถ้ำนะฮะ เกือบตกตายแล้วเมื่อกี้ โอ้ โอเค ประมาณนี้ทุกคนนะ เราได้หินมาประมาณ 16 อันนะทุกคน เราก็ทำดาบไปเลยนะฮะ โอเค ทำเป็น furnace โอเค แค่นี้ เราก็ได้อุปกรณ์หินแล้วทุกคนนะ ส่วนอุปกรณ์ไม้ก็ทิ้งไปเลยนะคะ ไร้ประโยชน์แล้วนะทุกคนนะ โอเค มีถ่านไหม อุ๊ย มี อุ๊ย ทุกคนเราเจอถ่านแล้วว่ะ อุ๊ย โอเค เจอถ่านแล้ว แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในที่มืดได้แล้วทุกคน คิดว่าจะไม่มีข้อเสียนะ โอ๊ย เกือบละ <laughs> เกือบตาย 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 แต่ช่างมัน เราไม่ตายนะฮะ เราไม่ตายเพราะเรารอด เราเลิศ เราปังนะฮะ เราก็เลยไม่ตายนะฮะ โอเค แต่ช่างมันนะ เราจะขึ้นไปด้านบนแล้วทุกคนนะ เพราะตอนนี้เราไม่มีอาหารเลยทุกคนนะ ขึ้น เฮ้ย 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 โอเค โอ้ ในที่สุดเราขึ้นมาได้ทุกคนนะ เฮ้ย โอเค ไป เราก็จะไปตามล่าหาอาหารกันเลยนะ แต่ตอนนี้มันจะมีตัวอะไรให้เราล่าบ้างนะ ไม่รู้นะฮะ มีอะไรบ้างนะทุกคนนะ เอ้ย เมื่อกี้เราเห็นรังผึ้งนะฮะ โอเคนะ เราก็ อุ๊ย ชิบหายละ ชิบหายละ เจ้าของบ้านมันอยู่ เจ้าของบ้านมันอยู่ เอ้ย หนี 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 ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ ไป ช่างมันฮะ แล้ว นั่นไง ว่าละ ว่าละ เอาไป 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 อุ้ย จะขิดแล้ว จะตุยในวันที่ดีแล้วตอนนี้ ไปนอนคุยกับรากมะม่วงไปซอมบี้นี่ อันนี้ ไป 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 อุ๊ย อุ๊ย ไป ไป จะขิดแล้วค่ะ จะขิดแล้วค่ะสาว ว่าเลิศนะฮะ เรามีดาบแต่ไม่ใช้ก่อน งง มีดาบแล้วไม่ใช้อะไรอ่ะ โอ้โห เราคือจะขิดแล้วค่ะ ตอนนี้หลอดอาหารคือ อุ๊ย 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 อย่า อย่า โอ้